รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้ทาง Modern Nine TV กับผมแกปเปอร์ครับในรายการ ฟู้ดส์ ฟัน แฟร์ ฮอลิเดย์ แม่ในวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับแกปเปอร์มั่นใจว่าลูกๆหลายๆคนนี้นะฮะกำลังเตรียมตัวนี่ฮะจะควงแขนคุณแม่ไปเที่ยวแต่หลายคนเอ๊ยยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดีเอาเป็นว่าในวันนี้ครับรายการ ฟู้ดส์ ฟัน แฟร์ ฮอลิเดย์ ของเรานะฮะจะพาเพื่อนๆทุกคนครับไปที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองเวลาเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันจะมีร้านอาหารร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งครับที่แกปเปอร์เนี่ยเดินทางผ่านปุ๊บต้องแวะร้านนี้เพราะร้านนี้เนี่ยเขาเด็ดและอร่อยจริงๆไป หิวแล้วว่ะ ตอนนี้แกปเปอร์ครับมาอยู่ที่ร้านตำขโยง at the Light Seat แล้วครับอยู่บนถนนพระราม2นะฮะใกล้กับตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่ครับเลยมาติดนึงถึงเลย นี่ ขอเมนูด้วยครับโอ้สวัสดีครับแม่มาขอบคุณครับ
ว่าไงสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
พี่สวัสดีครับ เพิ่น จะไปถ่ายรายการที่เพชรบุรีฮะก็เลยพาพี่ทีมงานเขามากินข้าวกัน
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากวันนี้ตั้งใจกินอะไรลูก
เหมือนเดิมพี่ตำขยงข้าวเหนียว
เอางี้กันนอกจากตำขยงเอาพิซซ่าไปด้วยแล้วกันนะ เอาเดี๋ยวจัดให้10
จริงเหรอพี่
อย่างเลยนะ
10 อย่างนี้เป็นพระคุณฮะ10 นิ้วพนมเลย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากทานให้อิ่มนะลูกนะเดี๋ยวมานะครับ
ได้พี่ได้โอเค ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคโอ้ขอบคุณครับอาหารเยอะแบบนี้นะครับมีแรงเหลือไปถ่ายรายการที่จังหวัดเพชรบุรีแน่นอนครับเริ่มที่จานนี้ก่อนเลยฮะนี่เมนูโปรดของแกปเปอร์ฮะตำขโยง มาต่อที่จานนี้ฮะตำข้าวโพดไข่เค็มอร่อยมากบอกจริง ชามนี้ฮะแกงผักหวานเห็ดเผาะกินแล้วมันจะปุ๊บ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  กรอบมากอ่ะมันก็ กรุบเลยนี่ ไก่อบโอ่ง แล้วตามด้วยจานนี้เลยฮะคอหมูอบโอ่ง นุ่มมาก ต่อด้วยจานนี้ฮะตำหัวปี นี่ แซ่บ เดี๋ยวเราพักอาหารอีสานไว้ก่อนฮะมากินอาหารสไตล์อิตาเลียนกันบ้างนี่พิซซ่า Parma ham half แฮมเห็ดครับโอ้โหว้าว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  เมนูนี้ครับลาซานญ่าหมู นี่ ตอนนี้ขอพาพี่ทีมงานยกขโยงมากินก่อนนะกินคนเดียวไม่หมดแน่นอนพี่มากินข้าวฮะกินข้าววางกล้องวางกล้องกิน
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
ต่างคนต่างหนทางต่างคนต่างหัวใจ จุดมุ่งหมายเดียวกัน ต่างคนก็มุ่งไป
ขอบคุณที่ร่วมต่อเติมเส้นทางชีวิตมากว่า
ใจ ยึดมั่น สู้ฝันบนทางยาวไกล
35 ปี เราพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับคุณภาพชีวิต
การทางพิเศษ คู่ใจ ผู้ใช้ทาง
นี่คือเชฟโฮ เชฟฮ่องกงชื่อดัง
เจ้าของจังที่รัก
งั้นนี่ก็สามีเชฟโฮดิ
โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะแม่
เสร็จพอดี
โอ้โห
แม่จริงๆอะแหละ ใครทำก็อร่อยเหมือนเชฟโฮจบ
ขวาเต็มๆเลยครับ โอ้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 หงายผึ่งแล้วครับหงายผึ่งแล้วครับ โอ้ยนับ7 8ถึงกับปลดเข็มขัดเลยครับอ้าวใจยังสู้ครับ
บุฟเฟ่อร่อยขนาดเนี้ยกินจะยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไงที่ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
จังหวัดเพชรบุรี หรือที่มักเรียกติดปากกันว่าเมืองเพชรเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางตอนล่างบ้างก็จัดอยู่ในภาคตะวันตกครับแต่สำหรับด้านการพยากรณ์อากาศนั้นจะจัดอยู่ในภาคใต้ตอนบนมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่สูงติดเทือกเขาและที่ราบชายฝั่งทะเลในอดีตจึงเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของไทยในกลุ่มหัวเมืองฝ่ายตะวันตกได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากมาย ปัจจุบันเป็นเมืองด่านสำคัญระหว่างภาคกลางและภาคใต้มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สำคัญมากมายเช่นอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเขาวัง วัดมหาธาตุวรวิหาร หาดชะอำหาดปึกเตียนและหาดเจ้าสำราญครับ อิ่มจุงเบย <laughs> แม่บ่ายๆแบบนี้นะคะ อิ่มท้องแล้วตอนนี้แกปเปอร์มาถึงเมืองเพชรนะครับ จะพาคุณผู้ชมครับมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านไทยทรงดำนั่นเองครับ อีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่หลายคนเนี่ยอาจไม่เคยรู้จักมาก่อนแม่มาถึงเมืองเพชรอยู่ริมหาดแบบนี้ทั้งที ต้องขออนุญาตนะครับสูดอากาศสดชื่นแบบนี้ริมหาดก่อนโอ้โห สดชื่น
ไทยทรงดำเป็นชนชาติไทยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปหลายชื่อครับ อาทิ ลาวโซ่ง ไทยดำ ไตดำ และลาวทรงดำ ซึ่งคำว่าซ่งนั้นสันนิษฐานกันว่าเรียกตามสีเสื้อที่นุ่งห่มที่มีสีดำ คำว่าซ่งแผลงมาจากคำว่าซ่วงที่มีความหมายว่าเสื้อผ้า ดังนั้นซ่งดำจึงหมายถึงชาวผู้ไทยที่นุ่งเสื้อผ้าสีดำ ชาวไทยทรงดำอพยพเข้ามาสยามครั้งแรกในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเป็นแม่ทัพไปตีประเทศลาว ที่เมืองทันและเมืองม้อย ซึ่งทั้งสองเมืองนี้ติดอยู่กับเวียดนาม และเป็นเมืองที่ชาวไทยทรงดำอาศัยอยู่ครับ พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดเกล้าให้ชาวไทยทรงดำไปอาศัยอยู่ที่เมืองเพชรบุรี เพราะเป็นเมืองที่มีสภาพภูมิอากาศคล้ายเมืองแถง เขต 12 จุไทย ในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามทางตอนเหนือ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเดิมของชาวไทยทรงดำ ปัจจุบันเมืองแถง คือเมืองเดียนเบียนฟูในประเทศเวียดนาม และที่ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ นับว่าเป็นจุดที่ชาวไทยทรงดำมาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับ
และตอนนี้แกปเปอร์นะครับพาเพื่อนๆมาอยู่ที่บ้านไทยทรงดำนะครับ นัดพี่สาวแสนสวยไว้ครับ พี่มดคะเอาโอ้โหไม่ต้องแหกปากเลยครับอยู่ตรงนี้เองพี่มด
โอ้โฮได้ยิน
สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงแว่วๆอะไรสวยๆนะ ได้ยินนะได้ยิน
<laughs> เห็นไหมฮะถามพี่มดก่อนแกปสงสัยมากเพราะอย่างแรกนี่แกปเคยได้ยินมาเนี่ยมันมีคำว่าไทยทรงดำ
ค่ะ อือฮึ
ลาวทรงดำไทยดำไตดำคือแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันเลย
อืม โอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกันค่ะ
อ๋อกลุ่มเดียวกันขึ้นอยู่ว่าเราจะเรียกแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ผิด
ใช่ ไม่ผิดค่ะไม่ผิดค่ะ
อ๋อชุดเขาบอกว่ารักอนุรักษ์กันไว้มากแก๊ปอยากจะใส่ชุดแบบนี้บ้างมีให้ใส่ไหมฮะ
ใช่ มีค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าฮะนี่ฮะมาสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเสื้อผ้าแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้แน่นอนอันนี้มีเสื้อ
ป่าได้เลย ค่ะ ของเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำทั้งหมดเลยนะคะแต่ละชิ้นแต่ละอันก็มีลวดลายหรือว่ามีชื่อที่เป็นเอกลักษณ์อย่างอันนี้ทราบไหมคะอะไร
ครับ ครับ ผ้านี่รู้เลย
เลยอะ
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้วไทยทรงดำเราเรียกว่าฟักแอว
ไม่ใช่อ้าวคืออะไรฮะ ฟักแอล
ฟักก็คือกระเป๋า แอลก็คือเอว
เดี๋ยวถามก่อนว่าสีแต่ละสีทำไมถึงใช้โทนออกแนวโทนร้อนหมดเลยครับแบบส้มแดงส้มแดงประมาณนี้
สีมันจะสด เป็นการบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของไทยทรงดำค่ะไทยทรงดำของเราจะนิยม
ครับ
เขียวอันนี้เราเรียกว่าเหลืองอันนี้แดงเห็นไหมคะ
ฮะอะไรนะฮะ
เขียว
เขียว
เหลือง
ส้ม
เหลืองค่ะ
ส้มครับ
ไทยทรงดำเราเรียกว่าเหลือง
นั่นไง
<laughs>
มีชุดอยู่ในมือแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ละครับรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าเพื่อจะได้เข้ากับชาวบ้านที่นี่ได้นั่นเองครับ
ตอนนี้แต่งเสร็จแล้วครับพี่มด
อ้าวโอ้โห
ชุดพี่ทำไมมันดูแบบ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ตึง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 คือเอาจริงนะถ้าสมมติว่าแกต้องรีบไปทำงานนะฮะ
โอ้โห
ถ้ากระดุมจะเรียงลายขนาดนี้เดี๋ยวก่อนพี่มันเริ่มใส่
เนี่ย ผิดตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลย
ตั้ง
ใส่ยากจังเลยนะครับใส่ก็ผิดผิดถูกถูกเลยต้องให้พี่มดกับพี่แบงค์มาช่วยใส่โดยเฉพาะกระดุมเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 เม็ดเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านที่นี่จะใช้แทนเครื่องประดับสำหรับเสื้อผ้าชาวไทยทรงดำจะเรียกว่าฮีเสื้อฮีชายและเสื้อฮีหญิง เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพของชาวไทยทรงดำกันต่อดีกว่าครับ ชาวไทยทรงดำส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพการทำนาเป็นหลักและเมื่อยามว่างจากการทำนาก็จะมาประกอบอาชีพหัตถกรรมโดยเฉพาะการตัดเย็บเสื้อผ้าลายไทยทรงดำกระเป๋ากล่องทิชชู่จะนิยมปักลายด้วยด้ายสีเขียวสีแดงและสีส้มซึ่งถือว่าเป็นสีสัญลักษณ์ของชาวไทยทรงดำครับและในวันนี้แกปเปอร์ก็ได้ลองทำดูบ้างแล้วล่ะครับกับการปักเย็บลายดอกมะลิเริ่มจากการสนกระจกหรือสนกระจกนั่นเองครับจากนั้นก็เย็บตัวดอกด้วยการนำผ้าขาวมาพับและเย็บต่อทำเป็นกลีบและตามด้วยผ้าสีส้มสีเขียวและสีแดงครับนอกจากดอกมะลิแล้วชาวบ้านก็ยังทำเป็นดอกดาวกระจายดอกพรมระหว่างที่ผมได้ทำไปนะครับก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ของชาวไทยทรงดำเพิ่มมาอีกหนึ่งคำครับนั่นก็คือคำว่าแก้วหรือที่ใช้เรียกแทนกรรไกรครับ หลังจากที่แกปเปอร์นะครับเย็บดอกมะลิเสร็จแล้วพี่มดก็ยังบอกแกปเปอร์อีกว่ายังมีอีกหนึ่งอาชีพที่แกปเปอร์จะต้องเรียนรู้นั่นก็คือการจักสานจากใบตาลนั่นเองครับโดยใช้ใบตาลอ่อนเท่านั้นนำมาตากแดดทิ้งไว้2วัน และก็นำไปจุ่มน้ำก่อนที่จะนำมาสานครับ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยเขาเรียกอะไรนะฮะ
หวี
อุ้ย เสร็จแล้วนี่เย็นด้วยเห็นไหมเย็นไหมฮะ
ใช่
นี่แล้วต้องนอนพัดอย่างนี้นะฮะ
เย็น โอ้โห
มีความสุขจงเบย
ออฟอออฟอ
ตอนเนี้ยหิว หิว
หิวทั้งหิวทั้งเหนื่อยละสิ
หิวแล้วคุณยายหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปเพิ่มพลังให้กับตัวเองเดี๋ยวเราไปทำอาหาร
นี่แหละฮะ สิ่งที่เราต้องการคำพูดนี้แหละ
ตกใจหมดเลย
ได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วไปอันนี้หิวยังครับหิวยังครับ นั่งอยู่เฉยๆครับเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวผมเอามาให้กิน
ต่างคนต่างหนทางต่างคนต่างหัวใจ จุดมุ่งหมายเดียวกัน ต่างคนก็มุ่งไป
ขอบคุณที่ร่วมต่อเติมเส้นทางชีวิตมากว่า
ใจยึดมั่น สู้ฝันบนทางยาวไกล
35 ปี เราพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับคุณภาพชีวิต
การทางพิเศษ คู่ใจ ผู้ใช้ทาง
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
โจ๊กโอ้โห แม่ทำก็อร่อย ลูกทำก็อร่อย พ่อทำ
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ปลดล็อกยังอ่ะ
ใครๆก็เป็นเชฟโฮได้ แค่มีโจ๊กโอ้โห
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
เมื่อกี้แกเห็นข้างล่างมันเป็นเนี่ยคล้ายๆเข่งปลาทูอ่ะ
อ่า
ประมาณนี้ฮะแต่ว่าจะห่างหน่อยให้น้ำมัน
ใช่ ให้น้ำมันไหลไอน้ำร้อนมันจะได้นึ่งข้าวให้สุก
ระเด็ดได้ ครับผมอ่ะ
แล้วตัวนี้ก็จะเก็บความร้อนได้อย่างดี
เก็บความร้อนได้ดีเพราะเป็นไม้จาก
อ่า ใช่ ไม้นุ่นหรือไม้ขนุนก็ได้
อ๋อ
เป็นไม้เนื้อนิ่ม
ถูเนี่ยมีเลขออกไงเนี่ยไม้เก่าขนาดนี้อ่ะ
โอ้ขนาดนี้ใช่ไปน้องแก๊ป
ไป เดี๋ยวอันนี้เราต้องไปตั้งในโถหม้อเนี่ยฮะอ่ะ
หม้อ ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนน้องแก๊ป
วางเลยพอดี จ๋า
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีวิธีการเก็บไอร้อน
ครับ
ไอความร้อนให้มันอยู่ในข้าวนะเดี๋ยวเราเอาผ้า
อ่าฮะ อ๋ออันนี้อะไรฮะ
เขาเรียก ต้ม
อ๋อผ้าต้อมไหต้อง
ไห ต้มไหอ่ะ ต้องชุบน้ำให้มันหมาดๆ
พี่มดไปอยู่ฝั่งนี้พี่มดแก๊ป เอาชุบแล้วเหรอฮะ เหมือนไม่ให้มัน
ไอมันจะได้
อายมันระเหยออกไป
สไตล์ของไทยทรงดำเดี๋ยวรอข้าวสุกเดี๋ยวเรามาทำแกงกันดีกว่า
อ๋อโอเค
มาหาป้าสอตองนะคะป้าสอตอง
ป้าสอตอง
ที่เรียกว่าป้าสอตองคือคุณยายท่านไม่มีสามีเราจึงเรียกว่าป้าสาวตอง
อ๋อ ป้าสาวตอง
ใช
ครั่บ
และสำหรับเมนูแรกที่แกปเปอร์จะทำก็คือแกงหน่อส้มครับ ซึ่งเป็นแกงที่จะต้องมีในงานทุกงานของประเพณีชาวไทยทรงดำ วัตถุดิบประกอบไปด้วย หน่อไม้ดอง น้ำปลาร้า ไก่ หมู พริกแห้ง และก็หอมแดงครับ
เอาหม้อตั้งไฟ
ปึ๊บ
ตั้งน้ำให้เดือด
ร้อนร้อนร้อนอยู่ อันนี้ขูดเป็นแกงของคนพื้นเมืองที่นี่เหรอหรือว่า
คนพื้นเมือง
อ๋อ
ดึกดำบรรพ์
ถือว่าเป็นของแปลกนะเพราะแก๊ปอยู่กรุงเทพไม่ได้กินอะไรแบบนี้แน่นอน เรียบร้อย เริ่มใส่พริกก่อนนะฮะ อ่ะ
หัวหอม
อ่าฮะ เรียบร้อย
อันนี้คือตำน้ำพริกแกงส้ม
ตำน้ำพริกแกงส้มพริกแกงส้มใส่ก่อนนะฮะมาเปิดฝานะฮะเราเลือกช้อน ต้องถูกสุขลักษณะนะฮะ
โอ้
อ๋อไม่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นพริกแกงส้มนะฮะใส่ไปนิดหน่อยพอนะครับ ใส่ไปเลยนี่เรียบร้อยปิดฝาไว้ เดี๋ยวนี้เราสับไก่เสร็จแล้วก็เอาไก่
ลงหม้อ
ใส่หม้อ
หอมไหมคะน้องแก๊ป ขนาดยังไม่ใส่เนื้อไก่นะ
ใช่ใช่แกว่าหอม ไอตัวพริกแกงอะฮะ
หอมพริกแกงส้ม เอาฝาปิด
เอาฝาปิดนะฮะ แต่ที่แก๊ปสงสัยอย่างหนึ่งครับภาษาที่คุยเนี่ยคือภาษาอะไรฮะ
ภาษาไทยทรงดำลาวโซ่ง
ภาษาไทยทรงดำลาวโซ่ง
สัญชาติไทยเชื้อชาติไทย
เชื้อชาติไทย
แต่ว่าเรามีวัฒนธรรมมีเอกลักษณ์มีประเพณีของตัวเอง
อ๋อ
ค่ะ
ร้อนร้อนเอาหนังยางมัดผมได้ไหมฮะ
ได้
ร้อนเหลือเกินแม่มัดให้หน่อย
ไหนยาง
นี่ยางอยู่นี่ยางอยู่นี่มัดจุก
มัดเครื่องแกง
ไม่เป็นไรแม่ มัดไปก่อนร้อนร้อนร้อนเหงื่อแตก ได้ยังฮะได้ยัง
โอ้เรียบร้อย
น่ารักนะ
สวยมาก
ระหว่างที่รอแกงเดือดนะครับยังมีอีกหนึ่งเมนูพิเศษเตรียมไว้ให้แกปเปอร์ได้ทำครับก็คือแจ่วเอือดด้านวัตถุดิบก็จะมีมะแขวนพริกแห้งน้ำปลาเกลือแล้วก็หอมแดงครับ
เดี๋ยวให้คุณน้าลวนสอน
ใส่มะแขวนลงไป
หมดไหมฮะ
เอาไม่ต้องหมดก็ได้
เอาแค่นี้เนาะ
แล้วก็ใส่พริก
ครับพริก
แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
พริกเยอะเนี่ยพริกเยอะมากเอานิดเดียว
นิดเดียว
ละเอียด
และทีนี้ก็ปอกหอมใส่
แม่มีพอเริ่มแล้วปุ๊บ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
โยน มา
อ่ะตักสาวถ้วย
ตักเสาถ้วย หอมหอมหอมอ่ะใส่ถ้วยใส่ถ้วย
เอาใส่
ตักสาวตักสาวเลย แล้วก็ก้น
อ่ะคนคนคน นี่
เอาเสร็จแล้วยังคนเสร็จแล้วยัง เอาหมูจิ้ม
หมู
แล้วก็จิ้มเบิงว่ามันเจ็บยา ค่อยๆแล้วจะเผ็ด
เป็นยังไง
มันได้กลิ่นหอมของมะแขวนมะแขวนถามว่าอร่อยไหมอร่อยเลย เอาหมูไปไหน
ไหนอะ โอ้โห
หมูน่ะ
ยังจะต่อได้อีกนะ
นี่เห็นไหมแม่กินแล้วอร่อยไหมอร่อยไหมเห็นไหมเขากินกันได้ วะอยากแล้วแบบแม่
แจ่วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูข้าวเหนียวกับแกงหน่อส้มสิครับว่าสุกหรือยังพอทองแกปเปอร์เนี่ยร้องจะไม่ไหวอยู่แล้วล่ะครับ
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
นี่คือเชฟโฮเชฟฮ่องกงชื่อดัง
เจ้าของจังที่รัก
งั้นนี่ก็สามีเชฟโฮดิ
โอ้น่ากินจังเลยค่ะแม่
เสร็จพอดี
โอ้โห
แม่จริงๆอะแหละใครทำก็อร่อยเหมือนเชฟโฮจบ
ขวาเต็มๆเลยครับโอ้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 นายพึ่งแล้วครับนายพึ่งแล้วครับโอ้ยนับ7 8ถึงกับปลดเข็มขัดเลยครับอ้าวใจยังสู้ครับ
บุฟเฟ่อร่อยขนาดเนี้ยกินจะยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไงที่ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ต่างคนต่างหนทางต่างคนต่างหัวใจ จุดมุ่งหมายเดียวกัน ต่างคนก็
ขอบคุณที่ร่วมต่อเติมเส้นทางชีวิตมากว่า 35 ปี เราพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับคุณภาพชีวิต
การทางพิเศษ คู่ใจ ผู้ใช้ทาง
ตอนนี้ทุกคนกำลังเป็นห่วงแก <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาข้าวลงกับหน่อส้ม
แกงหน่อส้ม
นี่ อันนี้ข้าวสุกแล้ว แล้วก็เอาข้าวเหนียวออกไงฮะ
ยกมาเลยยกมาเลย อ่า
เฮ้อมันต้องฉลาดหน่อย
เอามือตบ
เดี๋ยวก่อน อันนี้จริงเหรอ
เจ๊งข้าวมันจะได้นิ่ม
ขอข้าวไอ้นิ่มอ่ะหลบนะหลบนะหลบนะ
แบบนั้นแหละ
ฮะอ๋อ Happy birthday to you เราตัดเป็น4ชิ้นกันนะเรามีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 คนนะฮะเราจะแบ่งเค้ก
อันนี้วันแม่ไม่ใช่งาน
อ่ะแม่ ได้นะ1ชิ้น
เดี๋ยวก่อนเนอะอันนี้คือเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายนะ
อ่ะ
อันนี้เราต้องถือโชว์หน่อย
ถือไว้นานๆ
ถือไว้นานโชว์หน่อยใกล้ๆไม่งั้นกล้องมันจับไม่ได้
แม่จะมีเทศศาสตร์ปะเนี่ย นี่เราเริ่มฉลาดครับใช้ไม้ เดือดแล้ว ชอบกินหนังไก่ นี่ สีสันน่ารับประทาน ถึงเวลารับประทานแล้วครับ
ใช่หิวแย่แล้ว
เป็นอาหารพื้นบ้านงั้นชิมเลยครับมาชิมกันชิมกันชิมกัน
โจ๊กข้าวเหนียวโจ๊กข้าวเหนียว
โจ๊กข้าวเหนียว
โจ๊กข้าวยายๆไอ้กว่า
อ่ะยาย
เอ๋เอ๋กว่าเอ๋เอ๋
เอ๋เอ๋
เออโจ๊กเอ๋เอ๋
อ๋อจกเยอะๆอ๋อ
เอาหมาเอาหมา
เอาหมาฮะ
เอาหมา
อ๋อเอาอีกอ๋อว้ายสับยาก รสชาตินะฮะออกแนวแบบจะมีรสชาติเปรี้ยวๆจากหน่อไม้จะมีความเผ็ด ผสมกับกลิ่นแบบกลิ่นมันๆของแบบเนี่ยพวกเครื่องเทศแล้วก็ไก่เนื้อ
หวาน
ความหวานใช่ใช่ใช่ฮะ
ความมันจากเนื้อไก่เนื้อหมู
อร่อยอร่อยอร่อยต้องบอกว่าเป็นรสชาติอาหารพื้นบ้านที่ไม่เคยสัมผัสแล้วก็ไม่เคยได้กินมาก่อนจริงๆนะฮะอร่อยจริงๆ บรรยากาศตอนนี้ที่แก๊ปนั่งทานข้าวอยู่นะครับมันอบอุ่นมากๆเพราะว่ามีบรรดาแม่ๆนะฮะที่ต้องบอกว่าตรงกับวันแม่แบบนี้มานั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้นะครับมีความสุขมากๆใครที่มีคุณแม่เนี่ยอย่าลืมมานั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้นะฮะรับรองว่าความสุขอิ่มใจอิ่มเอมทุกอย่างจริงๆ และนี่ก็เป็นขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมนะครับที่ต้องบอกว่ามีทั้งความสุขรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะมีความสุขไหมครับ นี่เอาขอเสียงหน่อยเร็ว เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับมีเวลาว่างแค่ 1-2 วันก็สามารถสร้างความสุขแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะและก่อนจากกันนะครับผมในวันนี้ต้องขอบคุณเลยพี่ๆทุกๆคนนะฮะที่ให้สาระความรู้ในวันนี้แล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมนะครับสามารถ ก็ลองพูดคุยกันได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการครับทาง www.facebook.com/foodfunfairholiday ครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่พักสวยๆตลอดทั้งทริปเลยนะฮะกับ DMD Resident แล้วก็โรงแรมซันครับจังหวัดเพชรบุรีและยังรวมไปถึง ร้านตำขโยงด้วยนั่นเองครับวันนี้แกปเปอร์แล้วก็รวมไปถึงนะฮะคนหนุ่มคนสาวนะฮะจากหมู่บ้านไทยทรงดำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าว